เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ไปที่วัดแหลมพ้อค่ะ เปิดกิจกรรมธรรมนูญดีชุมชนดีชีวีมีสุขค่ะ นางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้เป็นประธานนะคะในพิธีเปิดกิจกรรม ธรรมนูญดีชุมชนดีชีวีมีสุข ตามแผนเสริมสร้างความเข้าใจและประสานงานความร่วมมือ ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจัดขึ้นที่วัดแหลมพ้อตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยงานนี้ก็ยังมีนางมุจลินทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 นางสุนิสารามแก้ว ประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ ผู้แทนผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องด้านสื่อวิทยุโทรทัศน์ และสื่อมวลชนเข้าร่วมค่ะ เมื่ออธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เดินทางมาถึงนะคะ ก็ได้เข้านมัสการเจ้าวาดวัดแหลมพ้อ จากนั้นก็ได้เดินเยี่ยมบูธนะคะของดีและผลิตภัณฑ์ชุมชนของตำบลเกาะยอ ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มยำสาหร่ายผมนาง กลุ่มขนมหม้อฉี่ กลุ่มข้าวยำแม่พร กลุ่มร่มไทรกลุ่มทอผ้าดอกพิกุล กลุ่มทอผ้าราชวัตรกลุ่มไอติมจำปาดะ รวมถึงกลุ่มปลากระพงรักเกาะยอ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้าในพื้นที่นะคะที่มาเข้าร่วมก็ได้แก่ร้านมหัศจรรย์เกาะยอ และ I am Cake จากนั้นทางด้านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นประธานในพิธีนะคะได้กล่าวเปิดกิจกรรม ธรรมนูญดีชุมชนดีชีวีมีสุข ซึ่งเป็นตามแผนเสริมสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือ โดยกล่าวนะคะว่าทางด้านกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนแผนเสริมสร้างความเข้าใจและประสานงานความร่วมมือ เพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนโยบายของภาครัฐ ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน และข้อเท็จจริงในประเด็นที่ประชาชนตั้งข้อสงสัย และอาจจะเป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด เกิดความเสียหายต่อความเชื่อมั่นของภาครัฐ ทั้งนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์ก็มุ่งหวังให้ประชาชนนะคะสนับสนุนการแก้ไขและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของภาครัฐ และภาคส่วนต่างๆทำให้เกิดการร่วมมือกันนะคะในการที่จะพัฒนาวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมได้อย่างสันติสุข กรมประชาสัมพันธ์มีรูปแบบการสื่อสารที่หลากหลายทั้งเนื้อหาและช่องทางการสื่อสาร มุ่งเน้นการสื่อสารให้ตรงกับความต้องการของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งการเปิดรับสื่อที่หันมาติดตามสื่อออนไลน์สมัยใหม่มากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะคะการติดตามสื่อหลักทั้งโทรทัศน์และวิทยุ ดังนั้นค่ะการเคลื่อนงานในการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้ ก็จะนำไปสู่สันติสุขที่ยั่งยืน ชุมชนอยู่ดีกินดีและมีความสุข จึงมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ พร้อมกันนี้ค่ะก็ยังได้กล่าวชื่นชมนะคะชุมชนแหลมพ้อในพื้นที่ของตำบลเกาะย้อยด้วยค่ะ ในความสำเร็จที่เกิดขึ้น โดยทางกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะหน่วยสื่อของรัฐที่เป็นของประชาชน พร้อมให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานฮูกุมปากัส หรือธรรมนูญหมู่บ้านก้าวดีกับหน่วยงานในพื้นที่ การสนับสนุนความสำเร็จนำเสนอความสำเร็จต่อสาธารณชนต่อไป ในโอกาสนี้ค่ะทางด้านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ก็ยังได้มอบโล่และประกาศนียบัตรให้แก่เครือข่ายคุณภาพ หรืออปมชของจังหวัดสงขลาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเครือข่ายคุณภาพประจำปี 2507 ระดับเขต และได้รับรางวัลชมเชยเครือข่ายคุณภาพระดับประเทศ ประจำปี 2507 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ก่อนจะเดินทางนะคะไปกราบสักการะพระพุทธรูปปางปรินิพพานองค์ใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ในวัดแหลมพ้อนะคะ จากนั้นค่ะทางด้านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ก็ได้นำคณะผู้บริหารร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลานิลนะคะ บริเวณริมทะเลสาบสงขลา ก่อนจะออกเดินทางไปยังวัดบางเขียดอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาต่อไปค่ะ